สวัสดีครับ Pi Machine Channel ครับผม วันนี้เราก็ มารายงานตัวกับท่านผู้ชมในคลิปเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หน้างานเกษตรนะครับผม ยังอยู่ที่เดิมนะครับอยู่ ใจกลางคอนโดนี่แหละครับผม ก็คืบหน้าไปเยอะแล้วนะครับผมกดเสาเข็มนะครับ ของผมก็ได้100 กว่าต้นแล้วครับเครื่องนั้นก็200 กว่าแล้ว เขามาก่อนนะครับมาก่อนเป็นเดือน2 เดือน ทำงานเร็วนะครับผมมานี่ผมก็ได้วันละ8 ต้นอัพนะครับ8สูงยอดสูงสุด11 ต้นนะครับ2ท่อนเชื่อม ก็ วันนี้ก็ ตรงกับวันพุธนะครับผมช่วงบ่ายแล้วครับ ตรงกับวันพุธช่วงบ่าย เครื่องนั้นมัน กดโผล่นะครับผมกดท้ายแล้วมันโผล่สูงนะครับ เป็นเพราะ อยู่ที่ดานดินนะครับผมจะสูงจะต่ำ ของผมก็ สบายหน่อยแต่ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าดินดานมันลึกขนาดไหนนะครับ เขาก็เล่นด้อมกันนั่นแหละครับผมแต่ผมโชคดีตรงที่ว่า โผล่ไม่สูงนะครับ ผลงาน อันนี้ใช้ท้ายกดนะครับ ใช้ท้ายกดเหมือน เครื่องโน้นนะครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเป็นกลางนะครับ นี่ก็เชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อเสาเข็มอยู่ครับ วันนี้ก็เข้าต้นนี้6แล้วครับบ่ายโมง 40โดยประมาณนะครับ เสาเข็มหมดนะครับผม คงจะ จบแค่6 ต้นแค่นี้นะครับผมวันนี้ นี่ครับผมอัปเดต บรรยากาศหน้างานนะครับ หลายฝ่ายหลายแผนกนะครับ แผนก ตัดเหล็กสานตะกร้อก็จัดไปนะครับผม เร็วนะครับผม ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มล้วนๆนะครับ เพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่เป็นบริษัท ผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปนะครับมอกนะครับ นี้ก็ อย่างที่เรียนไป เบื้องต้นในคลิปก่อนๆนะครับผม มีครบจบที่เดียวมีครบจบที่เดียวนะครับ มีทั้งเครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิกนะครับไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับ เสาเข็มก็มีทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับ สากลนะครับผม ที่เพิ่งมีนะครับ บริษัท มีแบบมีบล็อกหมดนะครับผม อัปเดตหน้างานกันนะครับ อยู่ใจกลางคอนโดมิเนียม โปรเจกต์นี้ก็ก่อสร้างคอนโดมิเนียมนะครับผม3ก้อนนะครับ ตามป้ายราคาก็ เริ่มต้น 1.39 นะครับ แถวนี้ก็ ใกล้มหาลัยเกษตรนะครับผม หนุ่มสาวมหาลัยก็ อาศัยอยู่แถวนี้จำนวนมากนะครับแล้วก็ ติดกับ สำนักงานใหญ่ธกส.นะครับธนาคารธกส.สำนักงานใหญ่ เส้นเกษตรเลยนะครับเข้ามาซอย2รูปแบบคอนโดก็น่าจะรูปแบบเดียวกันนะครับ หน้างานผมใส่กดกลางก็ เสมอดินนะครับผม เพิ่มแรงกดไปอีกนะครับ จากที่ว่านี่ก็ได้แรงดันแล้วนะครับผมก็ อยู่กลางมันจะ 100% นะครับผม ผมก็เพิ่มแรงกดไปนะครับมันก็ทำให้เสาเข็มเสมอดินครับ แถวนี้ขนาด ใช้ท้ายกดก็ยังจะเสมอดินแล้วนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าถ้าเป็นกลางนี่จมหมดทุกต้นนะครับเนี่ยแถวนี้ แต่มันค่อมไม่ได้นะครับผมจำเป็นต้องใช้ท้ายกดเหมือนเครื่องนู้นนะครับเพราะมันติด กำแพงและเขตแดนนะครับ ผลงานครับผม เซอร์เวย์ต้นต่อต้นนะครับ ไม่ได้แบบว่า หาตำแหน่งไว้แล้ว เดินเข้ากดนะครับ เอาแบบชนิดที่ว่าไม่เพี้ยนเลยนะครับผมต้นต่อต้นนะครับ ช่องนี้ก็ เป็นช่องสายอาชีพนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม ครับบรรยากาศหน้างานโอเคครับยังไงก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม